สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผมบรรยากาศช่วงแลงๆ 5 โมงกว่านะครับใกล้เวลาสิแต่งหน้าแต่งตาแล้วนะครับผมปุกลุกกะกำลังเตรียมโตวนะครับผมนางเอกสาวดาวรุ่งประจำทีมงานครับ ปุกลุกเพชรบึงกุยนะครับผมกุยกุยพี่น้อง
โอ้ย
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศช่วงแลงๆครับว่าจะเป็นด้านหน้าเวทีหลังเวทีนะครับ <coughs> มื้อนี้เลื่อนการทำการแสดงนะครับ จากว่าสิเล่นอัน 6 โมงแลงกลายเป็นเล่น 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มนะครับ นี่คือบรรยากาศใต้เวทีนะครับ อันนี้ก็อีกสักครู่ก็จะแต่งหน้าแต่งตานะครับบ่ไปหาดอก โอ้ยแจ๋วเราเป็นตาจำใช่ปะบรรยากาศนอกนู่นก็ เดี๋ยวก็แต่งหน้าทำความสะอาดนะครับผมตองอูก็กำลังปั่นใหญ่เลยครับผม สุดยอดนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมน้องกำลังเตรียมตัวนะครับผม บรรยากาศช่วงแลงๆนะครับผมกำลัง อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
โสดใช่ไหมนี่โสดใช่ไหมอุ้ยโสดเนาะ <laughs>
รายการแกงไว้เนี่ย
แกงหม้อใหญ่เลย อ้าวน้องสาม
สวัสดีจ้า
ป๊าดบ่พอกันโดนเนาะ
จ้าบ่ได้พอกันโดนเนาะอาบน้ำไป
เรียบร้อยเรียบร้อยล่างเรียบร้อย
ล้าง
บรรยากาศนะครับอุ้ยทีมงานเฮาบ่ทันแล้วอยู่ครับเลท 6 โมงได้นี่
6 โมงเช้าบ่
6 โมงเช้า <laughs> อุ้ย
เจ้ามาลังไม้ตัวไหนกลัวขึ้นมันเบิดบ่
คือบรรยากาศนะครับ จวดจัดฟาดบึ้มครับพี่น้อง บัตรราคา 100 บาทนะครับ พี่น้องผมกำลังมาปูสาดนะครับเอาพี่น้อง ไฟก็กำลังขึ้นนะครับ โอ้ฮะนางเอกปิยพรอุ้ยโอ้บ้านเล่าบ้านเล่าบ้านเล่าพี่น้อง ป๊าด
ไปสู้หรือเปล่าครับพร้อม พร้อมยังครับพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
อา
สวัสดีครับ ผมชื่อใส่ยันทางสวัสดิ์ครับผม
เช็กซาวด์เลยเช็กซาวด์เลย
จะเปิดนะครับเปิดนะครับแต่ว่าสายไฟมันดึงไปว่าไหนครับผม
อ๋อ
เพราะว่ายังบอกว่านี่คนดึงไปให้ครับ <laughs>
คือบ่ดึงเอง
ผมแบบว่าผมมิกเสียงครับมือมิกมือครับมือมิก
อืมโอ้
ยังมือกระสัน
บ่แม่นมือมิกเด้นี่
ไปยังมือกระสันมาสิ
มือหิวเหล้าเด้นี่
โอ้ตัดผมก็เรื่องที่ว่ามือมิกมือมิกแบบมือสิบอบอครับติดเหล่าครับผม
เออๆๆ <laughs>
<laughs> มือรับประกันได้ครับระบบเสียงตัวเศร้าแน่นอนพี่น้องครับ
โอ้จวดจ๊าดซ่าแม่นบ่
สำหรับเอลซี่สาวหน่อยเป็นประเภทครับ บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวังกันแท้แน่นอนครับ
เครื่องเสียงจวดบ่
จวดครับผมจวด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 
<laughs>
ครับผมก็มีบ้างครับบางครั้งบางคราครับ คันบ่มีความผิดพลาดก็บ่มีหยังสิให้เขาแก้ไขครับผม
คันบ่มีความผิด
แต่จะผิดพลาดหลายว่าจะต่อ
คันบ่มีความผิดพลาดเขาว่าคนบ่ได้ทำงานเออ
แม่นครับ นอนอยู่บ้านบ่มีความผิดพลาดครับผม
แม่นแม่น
มันก็มีพลาดพลั้งกันบ้าง
แต่หายใจก็ยังผิดพลาดเนาะ
นับภาษาอย่างเราคนอย่างนั้นสงขาสายันผู้ละน้อยผู้ละรอไปยังสูผิดพลาดได้ยังว่า
เออ อืมว้ายห่าแดกดาก
ครับผม วันนี้ดีใจครับเดี๋ยวมาร่วมงานครับแสงสีเสียงเราก็
ป๊าดพี่น้อง
พร้อมแล้วครับเดี๋ยวจะติดตั้งนิดๆหน่อยๆครับเก็บรายละเอียดครับผมคืนนี้แน่นอนพบกับการแสดงในหน้าของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
<coughs> อืมครับผม พบกับ พบ พบกับพระเอกใหม่สายัณห์
พบกับพระเอกใหม่
เพชรกุจิก อุ๊ย
มาแท่งเย็น
ฮะ
ก็แล้วมวยยังไงคิดเปอร์เซ็นต์ยังต่อไปเนาะ
เอกเก้าออกบ่
ครับผม
เอกนางเอก
ต้องถามอันเพิ่นเด้อครับ
สบายดีพี่น้อง ปวงประชามาหุ่มหอม
เออ
สายันซื้อผู้ขามาขอน้อมกลับนมัสการ
เจ้าคือนั้นไปแต่งตัวเถอะล่ะ
<chuckles> เออ
ผมแบบว่าผมมาถอดงอนผมวันถึงเวลาครับผม
เออ
เวลาผม1 2 3 4 5 6กี่ไปครับตอนเลิกครับผมไปเก็บของ
<laughs> เออ
ก็ดีตัวล่ะ
ครับผม
ดีดี
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับ
อันมากันจากชีวิต
ไอ้ทำอะไรสิแล้วนี่ฮะจะเปิดเพลงฟังเลย
เออ
ไม่ใช่จะเปิดเพลงฟังแล้ว
บรรยากาศครับ อ่ะลุยๆนะครับผม วันนี้สนุกกันแน่นอนนะครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเต็มวงเต็มโชว์นะครับ ไฟฝาดไฟนะครับวันนี้จวดจัดฟาดบึ้ม มื้อนี้อากาศเป็นโอเคเนาะ ติ่งๆไหมฮ้อนอ้าว ฮ้อนอ้าว โอ้ ระวังเด้อ นี่ครับ เครื่องเสียงพร้อม พร้อมทุกระบบนะครับ อีกสักครู่พร้อมทุกระบบนะครับผม อุ้ย ปาด ปาด พู้น พู้น เฮ้ย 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 จะเป็นละม่วน สายัณห์ก็ได้ เออ มันอารมณ์ดี นี่ครับพี่น้องครับผม วันนี้มาสนุกนำกันครับผม 2 ทุ่มถึงตี 4 นะครับ โดยประมาณ เวลาเดี๋ยวทางเจ้าภาพเพิ่นแจ้งมาอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม โอ้ กินผู้เดียวน่ะ
กินผู้เดียวครับผม
เสร็จงานแล้ว โอ้ สุดยอด สุดยอด ไฟมาแล้วบ่เดี๋ยวจะดู เอา เขาคือบ่ทันปล่อย
หาเบิ่งสูตรบ่ไม่กิน
ครับพี่น้องนะครับผม บรรยากาศนะครับ เตรียมพร้อมทุกระบบ โอ้ ไฟมาแล้วตัวนี้ เอาไฟนี่มันต่อมาจากไหนนี่ เอา แม่โดบ ไฟเจ้าคือบ่ทันมา ไฟทางนี้คือมาแล้ว มาเป็นสายบ่ ฮะ เอา ไฟทางอื่นคือมาล่ะ คนละสายบ่ รอไฟนะครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เป็นอัน ครับ บรรยากาศนะครับผม กินแล้วก็นอนอีกแล้วปังปอนน่ะ
ชอบกินแล้วก็ชอบนอน
ชอบกินแล้วก็ชอบนอน กินข้าวหรือยังลูก
กินแล้วค่ะ
กินกับอะไร
กินกับ
บ่ต้องให้มันกินมันอ้วนแล้ว
โอ้ย <laughs>
เบิ้งมันน่ะปลูกน้ำในเปียง
เออ เอาไฟเส้นนี่คือบ่ทันมาวะไฟเส้นคือมา
เห็นไหม
บรรยากาศนะครับบรรยากาศ พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อนะครับผม ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผมพร้อมทุกระบบแล้วนะครับผม คืนนี้จวดจ้าดฟาดบึ้มนะครับผม ขอบคุณมากมายนะครับผม <laughs> ใช่ พี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับพี่น้อง ป๋าสุดยอดมากเลยนะครับป๋า พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ